ช้างศึกทีมชาติไทยเตรียมลงทำการแข่งขันฟุตบอล ASEANMitsubishiElectricCup 2024 รอบรองชนะเลิศนัดแรก พบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ค่ะ ในวันที่ 27 ธันวาคม 2567 เวลา 20 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ณ ริชันเมโมเรียลสเตเดียม และกลับมาเปิดบ้านรับฟิลิปปินส์ในนัดที่ 2 ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน ในวันที่ 30 ธันวาคม 2567 เวลา 20 นาฬิกาค่ะ โดยเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ มาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือทีมชาติไทย พร้อมด้วยทิตาธรอักษรศรี แบ็กซ้ายของทีมค่ะ ได้แถลงข่าวก่อนการแข่งขัน ณ ห้องแถลงข่าวริชันเมโมเรียลสเตเดียม ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ โดยมาซาทาดะ อิชิอิกล่าวค่ะว่าการที่ทีมต้องมาเจอกับสถานการณ์การเล่นสนามหญ้าเทียม ซึ่งเราได้ซ้อมสนามแข่งขันจริงมาแล้วเมื่อวานนี้ รวมถึงวันนี้อีกหนึ่งครั้ง แน่นอนว่าทุกคนต้องพยายามทำให้ดีที่สุด เราต้องพยายามปรับจูนกับสภาพต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะต้องเจอสถานการณ์แบบใดก็แล้วแต่ เราต้องปรับตัวให้ได้กับทุกสภาพที่ต้องเจอ เกมที่ฟิลิปปินส์เล่นกับอินโดนีเซีย เราไม่สามารถไปวิจารณ์อะไรได้ แต่จากที่ดูรายละเอียดการเล่นของฟิลิปปินส์แล้ว พวกเขาแตกต่างจากก่อนหน้านี้ มีการแก้ไขปรับปรุงเกมรุกเกมรับที่ดีขึ้นกว่าที่เคยเจอกับเรา จากการที่เราได้ลองซ้อมกับสนามหญ้าเทียม ซึ่งเป็นสนามแข่งขันจริง ไม่ได้ทำให้แผนที่เตรียมมาต้องเปลี่ยนแปลงอะไรค่ะ ด้านทิตาธรค่ะได้กล่าวว่าเราได้เตรียมตัวมาในระดับหนึ่งแล้ว รวมถึงการได้มาสัมผัสสนามจริง ทั้งการลงซ้อมเมื่อวานและวันนี้ ทุกคนถือว่ามีความพร้อมที่ดีที่สุด และจะทำให้เต็มที่ที่สุดกับเกมวันพรุ่งนี้ จากที่ผมเคยมาเล่นสนามนี้ตอนซีเกม 2019 ถือว่าช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่มันผ่านมานานหลายปีแล้ว ทุกอย่างคงต้องปรับพอสมควร เพราะเราไม่ได้ซ้อมสนามหญ้าเทียมมาเลย เพิ่งจะมาซ้อมได้ไม่กี่วัน แต่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ส่วนตัวคิดว่าพร้อมสำหรับเกมในวันพรุ่งนี้แล้ว ผมคิดว่าสภาพสนามจากที่ซ้อมเมื่อวานไม่ได้แตกต่างจากหญ้าเทียมที่ไทยมาก แต่อาจจะยากตรงที่จังหวะบอล การกระเด้งของลูกบอลที่สูงกว่าหญ้าปกติ แต่จากที่ได้ซ้อมก็มีการปรับตัวได้ดี วันนี้ได้ซ้อมอีกหนึ่งวันคิดว่าจะทำได้ดีขึ้น สำหรับแฟนบอลที่สนใจค่ะ สามารถซื้อบัตรเข้าชมการแข่งขันเกมเหย้าของทีมชาติไทยได้ที่ www.thaiticketmajor.com และจุดจำหน่ายไทยทิคเก็ตเมเจอร์สาขาหลักทั้ง 11 สาขาค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN.